นี่มันเสียใช่ไหม เนี่ย
ยัง
มาแล้ว
มา
มันออกมาแล้ว
อ่า มันบ่มาฮอดพี่ดอก โอเค
เท่าปลาเท่ากล้วย
หืม
เท่าเขาเท่า เท่าปลาเท่ากล้วยกล้วยเว้ย ปลาแบบปลากล้วย
มันมันบ่แม่นเหยื่อจริงนั่นแหละบ่กิน
ตอนปลาจะกินไม้จะกินแค่เนี่ย ไม่ได้กิน ปลามากวดเลย เท่าปลาเท่ากล้วย
มันสิเป็นหยังมันบ่มาดอก อืม ส่วนปูเอาอาหารไปเกลือมันแล้วมันหนีละ หืม
ไม่ใส่ถึงมือหรอก
เอาโยนไปสิดไปกลางกลางเพิ่น อย่าไปสิดใส่ตอได้มันเกี่ยวใส่ตอรถโอ้ย เดี๋ยวที่
ใส่ถึงนะ
นี่โยนไปตรงๆจังสินะ อืม เออสิดออกไป เออ สิดออกไปกันไกลก็หันก็ได้
ไม่มาหรอ
จักบาทละเหยื่อนี่
สองร้อย ขายสองร้อย
หืม อีหยัง
ขายที่กินเนาะ
อีหยังคือสีแพงเด้อหัดสามร้อยสองร้อย อืม หืม ขาด
อ้าว
นั่นเป็นความไอ้ตัวลี่อีหลีขาด นั่นบ่มีเลย
โอ้กินแห้งอ่ะ
เสื้อแล้วบ่บาดนี้ว่ามันสิขาด <laughs>
ไม่ต่อย
เออเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
ฮะ
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
ฟาง
โอ้บ่มีล่ะบาดนี้บ่เวล่ะ เออ อย่าว่าบ่ว่าบ่ขาดเป็นจังไดเจอแขวปลาจาระเม็ด จักบาทละเหยื่อปลอมนั่น
สองร้อย
สองร้อยก็หายไปในน้ำเลย <laughs> เป็นได สะใจไหมน้องไปบัดนี้เมื่อ เบิ่งงาจะถ่ายรูปเอา เดี๋ยวบัง
บิ๊กจาอะไรแห้งๆขาวๆใหญ่ๆ
บิ๊กจ๋าว่าสั่นปูว่า
อืม
เพิ่นน่ะ
บิ๊กจานี่ไม่ธรรมดาได้
ว่า ปลามีแต่กินไม่ได้พี่น้องเอ้ย เบ็ดหายไปโอ้อ้าปากซาบงาบซาบงาบมา
เห็นบ่บักบิ๊กจา
อืม เพิ่นน่ะ
อะไรที่ เปิ้นมันใหญ่ๆมันโอ้ย
อืม
บิ๊กจา
เวนอะไรเติ้นพุ่นน่ะเอาปันไดพุ่นน่ะโอ้ตัวนี้คืออีหยังพุ่นน่ะ ว่ามันสิกินหอดคนพุ่นน่ะ สิเว้าหยังแต่เบ็ดขั้นน้อยๆของบักหลา
ไปไหน
อยากไปหาบ่ป่าบ่อึดอยู่นี่แต่ว่าเอาบ่ได้ <laughs> แต่แต่กี้สะใต้ผุนยาไปอยู่กับปูอยู่ศาลานั่นเอาบัวมาปล่อยกินบัวเบิด บัวน่ะลูกกำลังงามๆน่ะมันกินบัวเบิดเลย
ตอนนั้นจะเห็นตัวเป็นไงซ้ำทองเลย
อยู่ไส อยู่ทงใต้เห็นบ่
<laughs> เป็นญาติ
อืมอันนี้ก็คือกันแหละอันนี้ปลานิ่นก็มีขาวๆดอนๆน่ะไปแล้วทับทิมน่ะ
ในมียูนเด้แดง
สะน่ะนะสะนาบ้านไอ้ต้องที่มองเขาถมยังบ่แล้วนะ มองเขาถมเฮ็ดหัวนะคือว่าอยู่หันสิมีแต่ปลานิ่นน้อยที่เฮาเคยปล่อย
มีหมดล่ะ
อันดับแนวเหรออันที่เขาเคยปล่อยตะกี้นะ
เออดำเนี่ย
อืม
ขอก็อยู่ข้างนอก
มีแต่ปลาคอบ่อยู่หัน
ขอประมาณ
อืม อ่านี่นี่ทับทิม
บิ๊กจ๋า
ไปไหน
พุ่นพุ่นทั้งพุ่นแหงตัวใหญ่ลูกขอบทั้งพุ่นพุ่นนะ มันลอยมาพุ่นนะป้าคือขนอง สัมพรพ่อดองพ่อไอโตวายทั้งกุ้มกำนี่มันจังหลายเพิ่นเกลือประจำมาสั่นอ้าตัวนี้คืองามแต่ปากแดงใจว่าอยู่ลูกนี่
คุณช่องคุณมี
อืม
วันนี้ช่องคุณอ่ะ
อืม ไปเอาไปท่ายให้ย่าเนี่ย ตะกล้องไปท่ายให้ย่าเนี่ย
อืมไม่เห็นโตแล้ว
มันดีพุ่นพุ่น อยู่แก่พุ่น
เอ้ามีบึกลำบอก
นี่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 ใกล้ๆนี่ บึกกะมีอันนี้นี่ปากแดงใจว่าอยู่ พุ่นน่ะจนน้ำขุ่น
เป็นญาติมัน
เฮ็ดทำมันขึ้นไหนบ่อยู่มันเออ
มันที่กินได้หอดก้นพุ่นเลย
ขนาดเส้นเบ็ดคือลุงตองก็ยังโยม บัดขาดพุด
<laughs>
ลุงตองจะธรรมดา
ไปเว่าให้ไอ้ตองฟังไอ้ตองสิหัวขวัญแล้วเนาะ
คัดไปสองรอบ
อันของลุงตองว่าอย่างอันละหมื่น
อืมสิเว้าหยังดำร้อยสองร้อยบ่ พุ่นน่ะหมาก็มาอยากกินปลาบัดนี้ ได้แค่เป็นหมาเห่าเครื่องบินนี่แหละหมาเอ้ย
นี่ไป
เติ้นกับหมาเนี่ยมีค่าทอกันจอบเบิ่งปลาแต่เอาปลาบ่ได้เห็นบ่ ลุงติดก็บ่ได้หวงมึงอยากได้มึงเอาโลดคันมึงได้จักโตเอาไปปิ้งแต่ว่ามึงเอาบ่ได้ <laughs>
ไม่ได้ขาด
บ่มีปัญญาเอาไปปิ้งแม้แต่โตเดียวเติ้นเอ้ย
โอ้มันก็ขาดแล้วมันบ่แม่นสายรีบ
เนี่ย
มันต้องเอาสายรีบที่สุดมันปากแต่ละเม็ด
เอ้ยพูดน่ะ
สายนี้ไปว่าเอาปลานิ่มเอาปลาจระเข้กินก้อน สายนี้มันบ่ได้ดอก ขาด
เพื่อนน่ะเบิ่งหมา
แต่มันซ้อมระคมอยู่
หมาก็ไปจอบคือกัน
มันต้องเอาสายรีบอันนั้น
อืม
มันเป็นสายอันนี้ สายกระพีกระโดง
พูดอ่ะทางพุ่นแห้งดินแห้ง เอาแม่มาดำกระโดดกินไหมลูกกระโดดขาบข้อปลาดู อืม มันก็อยากกินอยู่ได้ปลามาดำกันมันหักอาจับบ่ได้
นี่ เออตายเลย สายนี่
พูนว่าของลุงติ๊บ
มันจัง มันจังอยู่นะมันจังบ่ขาด
อืม
สายสลิงนี่
แม่งเอาอยู่บ่ป่านี่
เออเอาจักน้อยก็ได้ไปทอดกินเอาตัวน้อยๆตัวเล็กๆ
ใช่เอา
อืมอืมพอทอดกินกับข้าวมาเขาไว้อยู่พ่อในหนึ่งนี่เป็นไดเติ้น <laughs> ประทับใจละบ่ได้เห็นปลา